ลมโกธาพาร้อนเปลวเพลิงสะท้อนนั่งนอนไม่หลับ ลมโกธาพาร้อนเปลวเพลิงสะท้อนนั่งนอนไม่หลับ ดังหินถูกทับระงับไม่อยู่จงรู้ให้ดี ไฟโกรธโทษนี้คืออเวจีนรกบนดิน พวกเรากลุ่มชมรมดนตรีพื้นเมือง โรงเรียนบ้านแม่กนเกณฑ์ สวัสดีค่ะ พวกเราได้จัดทำโครงงาน เรื่องสร้างสมาธิสุนทรียะ ด้วยดนตรีพื้นเมืองเคียงคู่คุณธรรม
อันชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะคิดขบถอัปลักษณ์ บทพระราชนิพนธ์แปลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 สื่อให้เห็นได้ว่าดนตรีนั้นมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์เป็นอย่างมาก พวกเราจึงรวมกลุ่มกันจัดตั้งชมรมดนตรีพื้นเมืองขึ้นมา และจัดทำโครงงานเรื่องสร้างสมาธิสุนทรียะ ด้วยดนตรีพื้นเมืองเคียงคู่คุณธรรม โดยน้อมนำแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินโครงงานครับ
วัตถุประสงค์โครงงานของเรานะคะ 1. เพื่อผ่อนคลายความเครียด เสริมสร้างสมาธิให้แก่นักเรียน กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ให้มีจิตใจอ่อนโยน และพัฒนาความสามารถทางด้านดนตรี เพื่อศึกษาหรือประกอบอาชีพในอนาคต รวมทั้งสร้างสัมพันธภาพที่ดีทางสังคม ต่อนักเรียนและชุมชนได้ค่ะ ประชากรเป้าหมายของเรามี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านแม่กนเกน มีสาเหตุและปัจจัยดังนี้ค่ะ นักเรียนขาดสมาธิ ทำงานที่ได้รับมอบหมายไม่สำเร็จ มีปัญหาทางด้านอารมณ์ ก้าวร้าว ก่อให้เกิดความเครียด เป้าหมายและตัวชี้วัดของเรานะคะ นักเรียนเข้าร่วมในกิจกรรม มีสมาธิ มีพฤติกรรมที่ดี และมีทักษะทางด้านดนตรี สามารถสร้างสัมพันธภาพที่ดี ทางสังคม ต่อนักเรียนและชุมชนได้ค่ะ
ระยะเวลาและสถานที่ในการดำเนินงานของพวกเรานะคะ ระยะเวลาในการดำเนินงานตลอดทั้งปีการศึกษาค่ะ สถานที่ในการดำเนินงานของพวกเรานะคะ โรงเรียนบ้านแม่กนเกน ศาสนสถานทั้ง 4 หมู่บ้าน ชุมชนแม่กนเกนทั้ง 4 หมู่บ้าน วิธีการดำเนินโครงงานของพวกเรานะคะ กลุ่มชมรมดนตรีพื้นเมืองเราได้วางแผนโดยสรุปเป็นขั้นตอนดังนี้ค่ะ พวกเราเตรียมความพร้อมและวางแผนดำเนินกิจกรรม 3 กิจกรรมดังนี้ค่ะ ดนตรีพี่สอนน้อง เสริมสมาธิด้วยดนตรีพื้นเมือง อารมณ์ดีด้วยดนตรีพื้นเมืองเคียงคู่ชุมชน หลังจากดำเนินกิจกรรมแล้ว พวกเรานำมาสรุปและประเมินผลค่ะ
กิจกรรมเด่นๆของพวกเรามี 3 กิจกรรมนะคะ ประกอบด้วยกิจกรรมที่ 1 กิจกรรมดนตรีพี่สอนน้อง พวกเราได้เปิดรับสมัครพี่ๆน้องๆที่สนใจในด้านดนตรี ฝึกการเล่นดนตรีจากวิทยากรท้องถิ่นหลังเลิกเรียน และได้บรรเลงเพลงดนตรีพื้นเมืองภายในโรงเรียนค่ะ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมเสริมสมาธิด้วยดนตรีพื้นเมือง พวกเราได้เปิดบรรเลงเพลงดนตรีพื้นเมืองก่อนเข้าเรียนวิชาแรก และก่อนการอบรมสุดสัปดาห์ค่ะ กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมอารมณ์ดีด้วยดนตรีพื้นเมืองเคียงคู่ชุมชน พวกเราได้เปิดบรรเลงเพลงดนตรีพื้นเมือง ในช่วงทำความสะอาดตอนเช้า และก่อนพักรับประทานอาหารกลางวันค่ะ อีกทั้งพวกเรายังนำกิจกรรมตรงนี้ไปช่วยเหลือในงานฌาปนกิจศพ และประเพณีสำคัญของชุมชนค่ะ
พวกเราได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ว่าการดำเนินชีวิตโดยใช้วิชาการอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ ต้องอาศัยความรู้รอบตัวและหลักธรรมร่วมด้วย ผู้ที่มีความรู้ดีแต่ขาดความคิดนำไปใช้ในทางที่ผิด ก็เปรียบเสมือนบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคมมนุษย์ และหลักธรรมที่เรานำมาเป็นแนวปฏิบัตินะคะ อิทธิบาทสี่และสติสัมปชัญญะทำให้เกิดความอดทน พึงพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ มีภูมิคุ้มกันในตนเอง ควบคุมและวางแผนงานต่างๆ ได้ดี ผลจากการดำเนินโครงงานของพวกเรานะคะ พวกเรามีสมาธิเพิ่มมากขึ้น พี่ๆน้องๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สานต่อโครงงานคุณธรรมจากรุ่นพี่ๆ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชนอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ